สภาพคือหนักมากเลยใช่ไหมพี่
เอารถขยะมาดีๆ
รถขยะเลยเหรอ อยู่ในถังขยะโดนทำลายทิ้งแน่นอน
ช่วยชุบชีวิตมันหน่อยจากขุมนรกขึ้นมาเนี่ยจุ่มล้างเลย
อ๋อจุ่มล้าง
ล้าง
อันนี้คือรูแจ็คเดิมนะครับทุกคน
ถอดมาเป็นชิ้นๆเลยอะ Let me take you far away you
สวัสดีครับทุกคน ทุกคนจำกีตาร์ที่น้าแพ้เอามาให้ดูใน Rock You Wow ตอนที่คุยกับน้าแพ้เรื่องกำเนิดช่างกีตาร์ของฝั่งธนได้ไหมครับ
เขาไปโยนที่ถังขยะแล้วบอกว่าน้าแพะช่วยมาชุบชีวิตให้หน่อยเด็ดก็เลยบอกเดี๋ยวจัดการให้
กีตาร์ตัวนั้นน้าแพ้ได้ซ่อมบูรณะชุบชีวิตมันเรียบร้อยนะครับจากถังขยะนะครับแล้วก็เจ้าของมารับกีตาร์แล้วนะครับนี่นะฮะเจ้าของนะครับมารับกีตาร์นะฮะโอ้โหเดี๋ยวเราไปดูความเป็นมานะฮะว่ากีตาร์ตัวนี้เอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นน้าแพ้ทำอะไรบ้างนะครับผม ครับ พี่ชื่ออะไรครับ
ครับผมลุงบอลครับ
ลุงบอลนะครับ
ครับผม
ทีนี้ลุงบอลครับกีตาร์ตัวนี้มันเป็นยังไงบ้างครับก่อนที่จะนำเข้ามาหาน้าแพ้ครับ
พอดีผมไปเจอเขาลงขายครับทีแรกนะแล้วเหมือนไม่มีคนซื้อแล้วบังเอิญผมก็ขับไปก็คือเขาก็เอาออกมาเหมือนว่าจะทิ้งแล้วแหละท่าทางเหมือนจะทิ้งแล้วก็เลยเข้าไปถามเขาว่าน้องจะทิ้งเหลือหรือยังไงหรืออะไรเขาบอกอ๋อผมประกาศขายแล้วไม่มีคนซื้อพี่จะเอาไหมมาผมรับเองเพราะผมมีคนที่ชอบกีตาร์ไงถ้าเจอมาผมเก็บหมดเลย
ครับ อ๋อครับแล้วตอนนั้นสภาพคือหนักมากเลยใช่ไหมพี่
ครับ
ฮะ
ใช้คำว่ามันไม่น่าจะเป็นสภาพกีตาร์ด้วยซ้ำ
อ๋ อไม่น่าจะเป็นสภาพกีตาร์ด้วยแล้วตอนนี้ปัจจุบันเป็นไงบ้างครับพี่
ใช่ใช่ โอ้
ถูกใจไหม
มันเกินความคาดหมายไปหน่อย
เกินความคาดหมายด้วย
ใช่ใช่
ถูกใจไหม
เกินไปพี่มันเกินไปเดี๋ยวเจ้าของจะมาเอาคืน
นะครับคือตอนนี้ถูกใจเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
ภาคไฟฟ้าอะไรใช้ได้เลยนะครับ
ใช่เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยครับ
เดี๋ยวพี่ขอลองอีกนิดนึงครับลองสักหน่อย
ได้ครับได้ได้ได้ ผมเล่นไม่ค่อยเก่งแต่ว่าชอบกีตาร์เฉย
ครับเดี๋ยววันนี้เอากลับไปสะสมต่อเลยนะตัวนี้
ได้ ได้
นะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่น้าแพ้นะครับ
ครับผมขอบคุณ ครับขอบคุณคุณจิตี้ครับ
น้าแพ้ครับกีตาร์ตอนที่มาครั้งแรกเนี่ยเป็นยังไงบ้างสภาพมัน
เอารถขยะมาดีๆไม่มันดูไม่ได้มันเป็นรูปร่างเลย
รถขยะเลยเหรอ ครับ
คลากไปหมดคอคือลูกบิดดำปีไปหมดเลยนะ
ฮะ
แล้วเฟดใช้ไม่ได้เนี่ยชุดไฟฟ้าเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อคือน้าแพ้อันนี้ชุดเดิมมันนะ
ใช่
แล้วก็น้าแพ้ใส่ใหม่
ใช่ ใส่เป็นอย่างนี้
อ๋อใส่เป็นอันใหม่เลย
มี tuner มีอะไรพวกเนี้ยอย่างเงี้ย้
โอ ครับผม
เราต้องตั้ง balance คอมันใช้ไม่ได้เลยคอเฟดมันกระดกหมดเลยทั้งคอเป็นต้องรีหมดเลยรีทั้งคอเลยปรับคอใหม่หมดใช่
คอ อ๋อเฟดอันนะครับ คือรีเฟดทั้งคอแล้วก็ปรับคอมันโก่งด้วยใช่ไหมครับ
ใช่โหสูงเนี่ยประมาณนิ้ว2 นิ้วรอดได้อะ
นิ้วสองนิ้วรอดด้วย
เนี่ยประมาณขนาดนั้นขนาดนี้เลยเนี่ย
โอ้โหครับ ฮะ
กีตาร์เขาทิ้งไงเราก็งงอยู่เขาบอกว่าช่วยชุบชีวิตมันหน่อยฮะ
อ๋อครับ
จากขุมนรกขึ้นมาเนี่ย
ทีนี้ลูกบิดอะไรใช้ได้ไหมนะแพะ
ผี
ลูกบิดอะตอนแรกมันดำมันใช้ไม่ได้ตอนนี้เราล้างถอดมาจุ่มล้างเลย
ลูกบิด อ่าฮะ อ๋อจุ่มล้าง
ล้าง แอลกอฮอล์ไอใช้ทินเนอร์แอลกอฮอล์ล้างมันเลย
ครับแล้วก็ทีนี้มาที่ nut saddle ครับใช้ได้ไหมครับ
จะ saddle มันใช้ไม่ได้เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
ครับอ๋ออันนี้คืออันเดิมมันนะ
มันดู พลาสติกไหนๆก็ทำแล้วใส่กระดูกให้เลย
ไม่นะแพะเดี๋ยวผมดูมันก็ยังแข็งดีอยู่นะ
มันไม่เป็นรูปทรงแล้ว
อ๋อมันเป็นรูปทรง
แบบเขาไปปาดอะไรมามั่วหมดเลย
ครับแล้วก็อันนี้คือเปลี่ยน saddle ใหม่
ใช่ใช้กระดูกเลยไหนๆก็ทำแล้ว
ส่วนไม้หน้าไม่มีอ้าไม่มีอะไรใช่ไหมครับ
ไม่มี
อ๋อไม้ยังใช้ได้
คอโครงเคยยังดีอยู่มันยังเราคิดเห็นว่ามันน่าจะชุบได้ไง
โครงยังดีอยู่ อ๋อครับ
ด้วยนะรูแจ็คเป็นอย่างเงี้ย
นะโอ้โห
สนุกสนิมแขะเลย
โอ้โหนะฮะอันนี้คือรูแจ็คเดิมนะครับทุกคน โอ้โห
รูแจ็คนะก็ไม่ใช่รูหนู
แล้วอันนี้คือติดอันนั้นแพ้ติดใหม่แล้ว
ใช่ติดใหม่
เฮ้ยมีเสียบนี้ได้นะ
ใช่ใช่เวลาตอนเราเล่นเข้า
โอ้เยี่ยมเลยอ่ะ
mix อ่ะไมค์อ่ะเราก็เสียบเข้านี่ได้เลยเป็น XLR อะไรเงี้ยเสียบเข้า
ใช่
mix สัญญาณจะดีกว่าพวกนี้อีก
ครับ น้าแพ้ใช้เวลากับตัวนี้นานไหมครับ
โหไม่นานเลยไอ้ที่มันนานคือว่า
ครับ
ล้าง
ทำความสะอาด
ทำความสะอาดล้างกีตาร์
อ๋อ
ดูไม่ได้เลยอ่ะโหฝุ่นหนาเขอะเลยถามอาจารย์น้อยเมื่อวานอาจารย์น้อยไปช่วยล้างกัน
ครับพี่น้อยช่วยด้วยนะ
สองคนลุมกันล้างอ่ะ
อ๋อลุมกันล้างนะ
ถอดมาเป็นชิ้นๆเลยอ่ะแต่มันไม่ยากแต่คอมันก็พอได้แล้วไงเราก็ได้เห็นเฟดมันกระดกแบบเยอะมากเลยตรงนี้บอตรงนี้ไม่บอตรงนี้อะไรเงี้ย
ครับ นะแพ้เจิมสักนิดนึงคอร์ดอะไรสักหน่อยนึงดีกว่า
ก็เลยรีเลย โอ้โหเข้าทางเลยครับ
นะ
เข้าไทยอีกแล้ว
มา
Let me take you far away
โอ้
you
อ้าว
มึงอย่าหัวเราะดิ
โอเค
กำลังจะหล่ออยู่แล้วหมดกันแล้วกู
ว้าวครับครับ
โอ้ยอาจารย์น้อย
ไม่เกิดเลย
อาจารย์น้อยมึงหัวเราะกันหมดกันแล้วแล้วจะไปยังไงเรา
นี่นะครับน้าแพ้มิวสิกนะครับห้องซ้อมดนตรีนะครับซ่อมกีตาร์ modify ต่างๆนะครับแพ้มิวสิกเพชรเกษม 94 นะครับวันนี้นะครับผมเพิ่งเคยเจอนะครับกีตาร์สภาพที่แบบจะบอกว่าไงดีอะพี่ถ้าผม
ใช่ โคตรเน่าเลยไม่ใช่เน่าธรรมดานะ
น้าแพ้ก็รับซ่อมนะสภาพอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครกีตาร์แตกละเอียดทั้งตัวอย่างนี้ไหวไหมนะแพ้
ใช่
โหถ้าแตกแล้วไม่ไหวนะ
ใช่
โอ้ยไหวนะ
แบบถ้ารถทับเหมือนจิ้งจกอะไรก็ไม่ได้แล้วนะ
อ๋อนะครับ
ขอให้คอมันยังเล่นได้อะ
นะครับ รู้สึกดีใจนะรู้สึกกีตาร์ตัวหนึ่งที่แบบคนน่าจะทิ้งแล้วอะ
นี่เจ้าของแบบถูกใจไม่น่าเชื่อจะ
ยิ้มกิ่มเลยผมยิ้มกิ่มเลย
ไม่รู้จะได้ขนาดนี้ถ้า
เป็นที่ปลื้มมากอ่ะ
ชิ่งปรับให้เลย
ไม่งั้นตัวนี้นะครับอยู่ในถังขยะโดนทำลายทิ้งแน่นอนตอนนี้
อย่างนี้ สงสัยตรงนี้ต้องไปอยู่นั่นน่ะสายสามกองขยะ
คลิปนี้ก็สนุกสนุกสั้นๆนะครับชุบชีวิตกีตาร์ที่เกือบจะทิ้งในถังขยะนะครับผมโดยน้าแพ้มิวสิกครับ
เฮ้
สุดยอด